อ่ะไป
แวะไปเตือนเรื่องนี้นิดหนึ่ง
ค่ะ
คือตอนนี้น้ำตกทีลอซูนี่เขาเปิดให้เข้าไปเที่ยวแล้วแต่ปรากฏว่าฝนตกหนัก
อืม ค่ะ
น้ำไหลแรงสีขุ่นแดงเลย ซึ่งเป็นสัญญาณอันตราย ตอนนี้เขาจึงงดให้ลงเล่นน้ำของน้ำตกทีลอซู
ค่ะ
และพูดเรื่องนี้แล้วก็ส่งความห่วงใยไปยังพี่น้องเชียงราย
ใช
และจังหวัดข้างเคียงด้วย
่
ที่โดนหางหางไอ้เจ้ายางิ
โอ้โหหนักมาก
หนักมากเลย
นี่ขนาดแค่ห่างนะคะพี่ปู
อันนี้คือภาพน้ำตกทีลอซูนะครับ
ทีลอซู
ไอ้น้ำสีแดงๆเนี่ยมันเป็นสัญญาณแบบน้ำที่เรียกว่าน้ำป่า
พี่จองกับคัลแลน
อืม
คุณหนิงเนี่ยไปมาก่อน
อืม
สวยมากกว่าจะไปได้กว่าจะไปนี่คือต้องมีความพยายามเป็นที่ตั้งอย่างเลิศอะค่ะแต่หน้าเนี้ยงดก่อนนะ
สวยมาก ใช่ แล้วก็รอบน้ำตกทีลอซูนั้นลูกศิษย์คุณจิตรกรทั้งนั้นเลย
ต้องหยุดตรงนี้ต้องหยุดก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะรออุทยานเขาประกาศก่อนว่าปลอดภัยแล้ว
ใช่ คือตอนนี้เขาเปิดให้เข้าเที่ยวแล้ว แต่ว่าตอนนี้เขาแจ้งเตือนว่าอย่าลงเล่นน้ำ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
นะครับ นะ ส่วนพี่น้องเชียงรายก็ขอให้ผ่านพ้นนะ เรื่องน้ำหลากน้ำท่วมกันให้เร็วที่สุด
อืม
เข้าใจว่าเอ่อเหมือนที่ผ่านมาน้ำมาเร็วไปเร็ว แต่ก็ทิ้งความเสียหายไว้เยอะ
ใช่ค่ะ
ส่งกำลังใจไปให้นะครับจังหวัดอื่นๆก็เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ เห็นแล้วคิดถึงหมูเด้งไหม ตอนนี้ทำไมน้องหมูเด้งดังมาโอ้โห
<laughs> เนี่ยน้ำแรงมากอะ
น่าจะน้ำป่าเลยล่ะ
คือปกติทีลอซูมเป็นน้ำตกใหญ่อยู่แล้วไง
ค่ะ
แต่พอน้ำมันแดงมันเพิ่มความสยองเนาะ
อืมอืมอืมแล้ว
เนี่ยเขาเลยปักป้ายว่าอย่าลงเล่นน้ำนะ
ค่ะ
กระทั่งไอ้ชายชายน้ำเนี่ยน้ำก็ยังไหลแรงนะ
ก็ ใช
เพราะฉะนั้นระมัดระวังกันด้วยจ้า
่ ค่ะ